TrueInside ชวนสมาชิก True Visions มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีสถานีข่าวบันเทิง TrueInside กับกิจกรรม Gift for Fan 20th Anniversary TrueInside กิจกรรมคืนกำไรให้คุณผู้ชม ด้วยการร่วมสนุกตอบคำถามในรายการข่าวของสถานี พร้อมลุ้นรับของรางวัล Inside Gift Set ในเดือนสิงหาคมนี้ เพียงติดตามรายการข่าวจากสถานี TrueInside News ทั้ง 4 ช่วงรายการ และตอบคำถามร่วมสนุกได้ทางแฟนเพจ Facebook TrueInside ทางช่อง TrueInside 38 113 และ 335 Happy birthday to TrueInside.
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะครับ วันนี้อยู่กับบัวสิโรธครับ เรามีข่าวบันเทิงมาอัปเดตเช่นเดิม อย่าลืมนะฮะ สแกน QR Code ที่เห็นด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS นะฮะ รวมถึงติดตามเราสดๆ ได้ทาง True Visions Now ครับ ในแอปพลิเคชัน True ID และก็ทุกแพลตฟอร์มด้านล่างนี้นะ Line Facebook YouTube Instagram TikTok มีให้ Follow และติดตามข่าวบันเทิงจาก True Insight ของเราทั้งหมดนะครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกในวันนี้นะฮะสำหรับพี่กวาง กมลชนกครับแล้วก็คุณน็อต นุติที่อยู่สร้างครอบครัวมานานถึง 22 ปีแล้ว ล่าสุดนะได้อวดความหวานลง Instagram ส่วนตัวด้วยแหละครับ เป็นคู่สามีภรรยาที่พัฒนาฮะจากคู่ขวัญในละครนะครับ หวานและก็รักกันมาอย่างยาวนานสำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกสองกวาง กมลชนก และก็สามีอย่างคุณน็อต นุตินะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยครองรักและสร้างครอบครัวกันมาถึง 22 ปีแล้ว ล่าสุดครับฝ่ายหญิงอย่างพี่กวางนะก็ได้เผยใจถึงรัก 22 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้เจอกันนะฮะ โดยล่าสุดครับคุณกวางก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักกับสามีลงใน IG ครับ พร้อมกับข้อความว่าจาก 2 เป็น 4 ผ่านไป 22 ปีแล้วสำหรับชีวิตคู่ที่อบอุ่นของเรา ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้เจอกันและเดินเคียงข้างกันตลอดมา พรหมลิขิตเป็นแบบนี้เองนะคะ แล้วก็แฮชแท็กด้วยครับว่าชีวิตคิดบวกของกวาง กมลชนก ขณะที่แฟนๆติดตามกันมาอย่างยาวนาน และแฟนๆกลุ่มต่างๆ ก็เข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันเพียบเลยครับ โอ้โห เรียกว่าการเวลานะทำอะไรพี่กวางและสามีไม่ได้ สามีก็หล่อนะ พี่กวางก็สวยมากๆเลย ก็ยินดีกับรักครั้งนี้ด้วยนะ ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ มาที่อีกหนึ่งคู่ครับที่ความรักก็หวานไม่แพ้กันนะสำหรับณเดชน์และก็ญาญ่านั่นเอง ซึ่งล่าสุดครับสาวยาย่าได้มีการใส่ชุดบิกินี่สีชมพูนะ อวดอุ่นเอวบางให้เราได้ดูกัน ซึ่งงานนี้เราได้ทราบกันนะว่ามีหนึ่งคนที่ห่วงมากๆครับ นี่จะเป็นใครไปไม่ได้ที่ห่วงนะก็ณเดชน์นั่นเองนะฮะยิ่งโตยิ่งแซ่บจริงๆครับสำหรับนางเอกสาวคนสวยญาญ่า อุรัสยาครับที่ตอนนี้เนี่ยขยันปล่อยความเซ็กซี่มาเขย่าใจแฟนๆแต่ละช็อตบอกเลยฮะเห็นแล้วต้องกดไลค์กันเลยนะครับอย่างล่าสุดครับสาวญาญ่าก็ทำเอาทุกคนเนี่ยร้องว้าวอีกครั้งหนึ่งกับภาพอวดเอวคอที่แบบเรียกว่าเอวบางร่างน้อยก็ไม่ผิดนะครับแต่ภาพนี้นะมีดีที่แคปชั่นครับที่แฟนๆเนี่ยแห่แซวกันมากมายเลยโดยล่าสุดกับญาญ่าได้โพสต์ภาพตัวเองยืนอยู่ริมหาดนี่รูปนี้นะใส่ชุดบิกินี่สีชมพูครับแม้ว่าจะมีผ้าคลุมแต่ก็ยังเห็นความเซ็กซี่แบบเต็มตาครับโดยเฉพาะเอวบางเฉียบที่เห็นแล้วอยากจะเทข้าวในจานทิ้งให้หมดเลยไม่กินแล้วนะฮะแต่งานนี้ครับนอกจากรูปจะเด็ดแล้วครับแคปชั่นยังน่าสนใจอีกด้วยเพราะญาญ่าครับแคปชั่นรูปนี้ว่าส่งไปให้เลือกตั้งหลายรูปส่งกลับมาแค่รูปเดียวแล้วก็แท็กไปยังหวานใจณเดชน์คุกิมิยะครับซึ่งณเดชน์เข้ามาตอบเขินๆนะครับบอกว่าอย่าบอกจี้ โอ้โหไม่ว่าจะเป็นบิกินี่สีชมพูนะฮะหรือว่าชุดสีดำชุดไหนก็ตามญาญ่าเรียกว่าสวยมากๆเลยนะครับรอดูนะว่าคู่นี้จะมีงานข่าวดีเมื่อไหร่นะครับผมมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับนักร้องลูกทุ่งนะฮะอย่างคุณเปากิ่งกาญจน์กันบ้างครับแต่ก่อนเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีงานนะฮะแล้วก็แบบแม้แต่ค่าเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยแทบจะไม่มีแต่หลังจากได้ออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มครับชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปเลยครับ โอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะฮะอีกหนึ่งศิลปินครับที่เคยไปนั่งเคลียร์ทุกประเด็นนะในรายการสุดฮอตโหนกระแสครับกับพิธีกรตัวพ่ออย่างพี่หนุ่ม กรรชัยและวันนี้ครับเปากิ่งกาญจน์ได้ออกมาเผยใจครับว่าขอบคุณรายการที่ทำให้มีงานติดต่อเข้ามามากมายครับโดยล่าสุดครับคุณเปานะได้โพสต์ข้อความลง Facebook ว่าเปากล้าพูดได้เต็มปากวันนั้นหลังจากกลับมาจากรายการโหนกระแสมีแต่งานติดต่อเข้ามามีคนรู้จักเปาเพิ่มขึ้น เปาได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างจากผู้ใหญ่หลายท่านและก็งานหลายงานเลยเพราะว่ารายการนี้ก็ว่าได้ค่ะที่ทำให้เปามาถึงจุดนี้ได้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆที่เมตตาเอ็นดูเปาตอนนั้นเนี่ยไม่มีแม้แต่ค่าเดินทางค่ะแถมพี่หนุ่มเนี่ยใจดีนะให้เงินค่าเครื่องบินตอนทั้งไปทั้งกลับเลยเปาหาจังหวะและโอกาสมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้ไปสักทีเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเรางานหนักมากๆจริงๆอยากไปหาพี่หนุ่มสักครั้งไปขอบคุณที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักหนูจนถึงทุกวันนี้รอโอกาสเหมาะนะเปาจะเข้าไปขอบคุณด้วยตัวเองอีกรอบค่ะขณะที่แฟนๆก็พากันแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยครับ มาที่ทางด้านนักแสดงกันบ้างสำหรับคุณเฟิร์นนพจิรานะฮะเป็นนักแสดงที่งานค่อนข้างเยอะมากตอนนี้ซึ่งบางคนนะฮะเขาแบบว่าเพ่งเล็งว่าเป็นลูกรักของช่องหรือเปล่าเธอบอกว่าไม่น่าจะใช่ครับ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวครับที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยฮะสำหรับเฟิร์นนพจิราครับซึ่งแต่ละผลงานก็ประกบคู่กับพระเอกตัวท็อปทั้งนั้นเลยอย่างล่าสุดครับมีข่าวว่าสาวเฟิร์นเนี่ยจะได้เล่นละครประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตนะอย่างคุณป้องณวัฒน์เลยครับงานนี้เจ้าตัวเผยครับว่ารู้สึกกดดันเพราะคนก็คาดหวังส่วนเรื่องที่คนมองว่าขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องส่วนตัวคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสมากกว่าครับ
ก็ดีใจค่ะ ตื่นเต้นก็ไม่คิดว่าแบบเออ มันจะมีโอกาสได้มาเจอกับพี่ป้องเร็วเหมือนกันสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กดดันไหมคะประกบคู่พี่ป้องเลย
มันก็มีนิดนิดนึงนะคะ มันก็เป็นเรื่องของความคาดหวังจากคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นประกบคู่กับใคร หรือว่าเรามีโอกาสได้เล่นกับใคร เราก็จะรู้สึกขอบคุณทุกครั้ง แล้วก็รู้สึกจะทำให้มันเต็มที่ไม่ว่าเราจะเล่นกับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรียกว่างานรุมเลย
ก็เรื่อยๆ ก็มาได้เรื่อยๆ มาได้อีกค่ะ ผู้จัดการยังรับคิวได้อยู่ค่ะ
ค่ะพองานรุมอย่างนี้หลายคนบอกว่าเราแบบขึ้นแท่นแบบลูกรักแล้ว
ก็มันก็ไม่ได้แบบอยู่ๆก็มานะเฟิร์นว่ามันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆ จากการที่เราก็ทำงานสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพี่บอยพี่ป้อนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยให้โอกาสที่ดีกับเฟิร์นเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหไม่แปลกใจนะที่ผู้ใหญ่มอบงานให้เพราะเธอทั้งสวยเก่งนะครบจริงๆนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับศิลปินสาวที่โด่งดังมากๆของยุคนี้เลยก็ว่าได้นะอิงค์วรันธรนั่นเองฮะซึ่งเธอครับได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินญี่ปุ่นที่เป็นไอดอลของเธอนะปล่อยเพลง Last Train ออกมาให้เราได้ฟังกันครับ นอกจากผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 แล้วครับที่กำลังจะฮอตคลองเทรนนะฮะอิงค์วรันธรศิลปินสาวเสียงดีเจ้าของรางวัลเกียรติยศการันตีมากมายล่าสุดครับยังได้จับมือกับศิลปินญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง 3 1989 ครับเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพลง Last Train เพื่อจะบอกเล่าเรื่องราวความรักที่อยากจะเก็บรักษาเอาไว้ถึงขั้นยอมตกขบวนรถไฟครับเพื่อต่อเวลาแห่งความสุขที่จะได้อยู่กับเธอคนนั้นครับ ผลงานเพลง Last Train ครับนี่ยังถือเป็นเพลงแรกของอิงค์วรันธรที่มีภาษาญี่ปุ่นอยู่ในเนื้อเพลงด้วยจากจุดเริ่มต้นครับที่อยากจะทำงานเพลงภาษาญี่ปุ่นของตัวเองก่อนที่ฝันจะเป็นจริงในครั้งนี้ครับที่เธอได้ร่วมงานกับวง 3 1989 นะครับซึ่งเป็นศิลปินวงโปรดของเธอด้วยครับ ส่วนเนื้อหาเพลงนี้นะครับเธอก็หยิบเอาโมเมนต์จากช่วงเวลาในญี่ปุ่น กับภาพเวลาเที่ยงคืนครับที่ผู้คนเนี่ยต่างเร่งรีบจะเดินขึ้น รถไฟขบวนสุดท้ายกันให้ทันนะฮะไม่อย่างนั้นครับก็จะไม่เหลือเที่ยวไหนให้โดยสารได้อีก จากนั้นก็จึงลองมองมุมกลับกันครับว่าบางทีเวลาที่เรามีความสุขมากๆกับใครสักคน แล้วเราต้องแยกทางกลับบ้านเนี่ยรถไฟขบวนสุดท้ายนั้นก็เหมือนกลายเป็นสัญญาณของการจบเรื่องราวในวันนั้น จึงออกมาเป็นเพลง Last Train เพลงรักแทนความรู้สึกของคนที่ได้พบกัน ที่รู้สึกดีด้วยจนยอมตกขบวนเที่ยวสุดท้าย เพียงเพื่ออยากจะอยู่กับใครสักคนให้ใจฟูต่อไปอีกนิดนึงครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงจากอิ้งค์ วรันธรที่แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage TrueInside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ